ตกตลอดค่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ตกค่อยๆมันตกอย่างนี้แหละค่ะแต่มันตกตลอด มันเบาแล้วก็แรงเบาแล้วก็แรงอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม เป็นอย่างนี้มา ประมาณ10 กว่าวันแล้วค่ะ ที่สวนธรรมก็น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมไอ้ กระท่อมนะคะ น้ำท่วมกระท่อมศาลาค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมกระท่อมศาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้ท่วมหลังคานะคะแต่ว่าท่วมพื้นนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ฝน ตั้งแต่สาวดำเกิดมาเนี่ยน้ำท่วมที่ ที่นาเนี่ยนะคะที่สวนธรรมอ่ะที่สวนธรรมในตรงที่เราสร้าง ทำกระท่อมศาลาน่ะอันนั้นน่ะสูงที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าจะทำยังไงได้มันท่วมนะคะ เนาะ โอ้ย สาวดำก็เลย ไปไหนไม่ถูกเลยจ้ะท่านผู้ชม นะคะไปไหนไม่ถูกเลยวันนี้นะคะเพราะว่า น้ำท่วม น้ำท่วมมาก โอ้ย ได้ยินเสียงฝนไหมคะท่านผู้ชม ตั้งแต่ไหนแต่ไรน้ำก็ไม่เคยท่วม ไอ้กระท่อมศาลานะคะ น้ำก็ไม่เคยท่วมค่ะ ไม่มีตั้งแต่สาวดำเกิดมานี่น้ำไม่เคยท่วมเลยค่ะ กระท่อมศาลานั้นเป็นที่สูงนะคะ แต่ก็ท่วมเฉยเลย ตกแบบนี้จนนับไม่ถ้วนแล้วค่ะท่านผู้ชม เฉพาะตั้งแต่สาวดำเกิดมานี่น้ำไม่เคยท่วม ที่ ตรงที่สาวดำทำกระท่อมศาลานะคะเพราะเป็นที่สูง กว่าทุกที่ค่ะ ตอนนี้ก็น้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกระท่อมศาลาที่สวนธรรมค่ะ น้ำนั่นเกือบจะเต็มสระใหญ่นะคะ สระใหญ่สระยาวค่ะ สระน้ำที่สวนธรรมที่ทั้งสองฝั่งเป็นป่ากล้วยนะคะเป็นกล้วยเต็มเลยแล้วก็เป็นมะพร้าว แล้วก็ กอไผ่ แล้วก็ชะอม แล้วก็ผักหวานต้นแค คา นะคะแล้วก็ต้นหมาก นะคะ ต้นพุทธสาวดำออกไปถ่ายทำให้ดูไม่ได้นะคะ ฟังแต่เสียงก็รู้นะคะว่ามันตกหนักค่ะ แล้วหนักอย่างนี้นะกลางคืนตกแบบนี้แหละค่ะตกยันสว่างนะคะ ในขณะเดียวกันก็ถือโอกาสทวนตัวเลขให้ FC นะคะ โอ้ยตกแรงมากค่ะท่านผู้ชมเอ๋ยน้ำถ้าน้ำท่วม บ้านละหานนาหรือท่วมบึงละหานนานี่ ก็ถึงขอนแก่นเลยนะคะ บ้านไผ่อำเภอพลบ้านไผ่ที่ท่วมหมดค่ะถ้าท่วมบึงนี้นะคะ ถ้าท่วมหมู่บ้านละหานนาบ้านละหานนาที่สาวดำอยู่บ้านหมู่บ้านสาวดำเนี่ย ถ้าท่วมหมู่บ้านนี้แล้วก็ไปท่วมสวนธรรมนี่ อำเภอพลแวงน้อยบ้านไผ่ท่วมหมดนะคะจนยันถึงขอนแก่นนะคะ โอ้ยตกขนาดนี้มัน ไม่ใช่แล้วค่ะมันต้องท่วมแน่นอนเลยนะคะ เอามาดูนะคะท่านผู้ชม ท่วมขนาดนี้จะมีที่อยู่ไหมคะเนี่ย ต้นกล้วยด่างสาวดำมีอยู่ 10 กว่าต้นนะคะ ตอนนี้ก็มี FC สั่ง กล้วยด่างกับสาวดำมา 5-6 คนนะคะ สาวดำยังไม่รู้เลยว่าจะขายยังไง <laughs> นะคะ เป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่ากับข้าวเนาะ เพราะว่าสาวดำเอามา แล้วเอามาขยายค่ะ มันงามมากเลย เบาแล้วเบาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เบาแล้วนะคะ ฝนตกเบาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเบาได้สัก เท่าไหร่นะคะทีนี้เดี๋ยวมันก็ มาแรงอีกค่ะเดี๋ยวก็มาแรงอีกนะคะมันจะเป็นอยู่แบบเนี้ย ประมาณ 10 วันแล้วค่ะคิดดูว่าน้ำท่วมสวนธรรมนะคะ น้ำท่วมกระท่อมสวนธรรมค่ะ เข้าไปไม่ได้เลยค่ะท่วมหัวเข่าสาวดำนะคะ เดินลงไปท่วมหัวเข่าสาวดำเลยค่ะ สาวดำว่าจะไปถ่ายอยู่เมื่อเช้านี้ตอนเมื่อมันตกทั้งคืนแล้วมันก็ยังไม่ตกตอนเช้า มันก็หายไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วสาวดำว่ากินข้าวเสร็จจะออกไป มันออกไปไม่ได้แล้วค่ะทีนี้มันตกยาวเลยค่ะ ปกติกลางคืนเนี่ยจะตกแรงมากนะคะพอสว่างมามันก็จะจางๆแล้วก็หาย พอประมาณสัก 3-4 โมงมันก็ตกอีกค่ะท่านผู้ชม ตกอีกค่ะ สาวดำก็เลยถือโอกาสเอาตัวเลขมาวางให้ท่านได้ดูกันนะคะเพราะว่าหลายๆท่านก็ ยังไม่ได้ดูก็มีนะคะ แคปกันหรือยังคะแคปเลยนะคะ โอ้ยฝนตกมากๆก็ไปทำไมเนาะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะในตัวเลขงวดนี้จ้า